เหยียบหัวมัน เออเหยียบหัวมัน
มาได้ทั้งหมดกี่คนนะครับเมย์
ในยูค่ะ ก็มีการจับตัวมา
โดยตำรวจเนี่ยไปจับกุมตัวแก๊งอุ้มมาเนี่ยนะครับโดยวันนี้เห็นบอกว่าทางฝั่งของแก๊งอุ้มเนี่ยผู้สื่อข่าวเราไปติดตามด้วยขอเทียบรถวงจรปิดนะฮะรถ3คันที่บุกเข้าไปอุ้มฟลุกสุดท้ายก็คือแก๊งนี้เลยตัวนายยูเนี่ยคือตัวจริงเสียงจริง
ใช่ค่ะ
เทียบกับวงจรปิดรถฮะที่ไปอุ้มฟลุก3คันตำรวจเขาไปพบว่าทั้งหมด9คนนะฮะ9คนแล้วเรื่องนี้ในยูวันนี้เปิดใจกับช่อง8คุณผู้ชมครับบอกว่าเอาจริงนะพี่ที่ผมเนี่ยต้องไปอุ้มเนี่ยจริงๆแล้วเนื่องมาจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยเมย์มันมีที่ไปที่มาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็คือตัวในยูกับเพื่อนทั้งหมด 9 คนที่ขับรถกันไป 3 คันเนี่ยค่ะเขามีการรวบรวมเงิน 400,000
ตำรวจไปออกหมายจับนะครับคุณผู้ชมฮะ3คน
ค่ะ
โดย3คนนี้เขาต้องไปร้องเรียนกับสื่อว่าพี่จับผิดตัว
อืม
พวกผมคือแพะไม่แน่ใจเขามีบุคคล3คนมาไหมให้ดูทั้ง3คนสักนิดนึงเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับโดยเบื้องต้นเนี่ยทางฝั่งของคนที่โดนจับเปิดภาพมาเลยฮะไม่ต้องเสียเวลานี่3คนนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีทั้งหมดก็คือวายุยาศีลแล้วก็อีกคนหนึ่งคือ
รอเขต
รอเชต
ค่ะ
คุณผู้ชมครับตำรวจแถลงว่านี่คือแก๊งที่ไปอุ้มน้องฟลุ๊กแล้วเบื้องต้นเขาบอกพี่ครับพี่จับผิดตัวครับ
อืม
พวกผมไม่ใช่แก๊งอุ้มฟลุ๊ก มันวุ่นตรงนี้แหละฮะวุ่นยังไงเอาทีละคนนะคุณผู้ชมฮะผมเริ่มจากวายุก่อนปรากฏว่า
Between all I really wanna know, what do you mean? Oh, when you nod your head yes, but you wanna.
กันตอนเจ้าบอกลากัน ใจก็สั่นไหวเมื่อฮู้ว่าเจ้าต้องจากไปแค่เฮ็ดได้เพียงแต่ห่วงใยจนวัน